วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์สมมุติว่าเป็นวันอาทิตย์เพราะว่าเทปนี้เป็นเทปที่อัดเอาไว้ก่อน ขณะที่ ท่านผู้ชมทางบ้าน กำลังฟังเสียงหลวงแม่นะคะตัวหลวงแม่น่ะนั่งอยู่ที่เวียดนามค่ะ ไปเวียดนามคราวนี้มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งในทางประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเพราะว่า ภิกษุณีสงฆ์ที่เวียดนามสายเถรวาทนะคะต้องอธิบายนิดนึงเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจเป็นประเทศที่มีภิกษุณีมากที่สุดในโลก 22,000 รูปนะคะในขณะที่มีภิกษุเพียง 12,000 รูปแต่ว่าที่พูดนี่เป็นมหายานค่ะส่วนของเถรวาทนั้นเพิ่งเริ่มต้นเมื่อพ.ศ. 2542 เท่านั้นเองนะคะและสังฆะของท่านเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน ท่านบวชมาตั้งแต่ปี 2542 ก็จริงแต่ไม่สามารถจะเป็นสังฆะได้มีเพียง 2-3 รูปบวชครั้งนั้น4 รูปแต่อีก2 รูปเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศจึงเหลือเพียง2 รูปที่อยู่ในเวียดนาม ต่อมาเมื่อปี 2555 ค่ะที่ท่านสามารถที่จะ บวชเพิ่มจนกระทั่งเป็นสังฆะได้แล้วก็ครั้งนี้ ท่านนิมนต์หลวงแม่ให้ไปช่วยบวชสิกขมานานี่เป็นนัยยะที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะว่าการบวชสิกขมานานี้ท่านผู้ชมจะถามว่าคืออะไรนะสิกขมานาก็คือสามเณรีค่ะแต่เป็นสามเณรีเข้มข้นหลวงแม่เรียกว่าอย่างนั้นนะคะเป็นสามเณรีเข้มข้น เพราะว่าชัดเจนแล้วว่า2 ปีข้างหน้าจะเป็นภิกษุณี อายุจะต้องไม่ต่ำกว่า18ค่ะเพราะว่าเมื่อเป็นสิกขมานาไป2 ปีก็จะครบ20ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีได้ ในการบวชสามเณรี พระอาจารย์รูปเดียวก็บวชได้บวชที่ไหนก็ได้ไม่จำกัดสถานที่ ไม่จำกัดบุคคลแต่พอเป็นสิกขมานาจะต้องประกาศตัวเป็นสิกขมานาในภิกษุณีสงฆ์นั่นหมายความว่านอกจากพระประวัตินีแล้วควรจะมีพระภิกษุณีอื่นอีก4 รูป แล้วก็จะต้อง ทำการประกาศสิกขมานาในพระอุโบสถ หมายถึงว่าวัดนั้นต้องมีสีมานะคะต้องสมมุติสีมาเรียบร้อยแล้วประดิษฐานสีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ชัดเจนนะคะสิกขมานานี้ชัดเจนว่าจะต้องอยู่กับปวัตตินี2 ปี เพื่อที่ว่าปวัตตินีหรือพระอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยนะคะจะได้ดูแลว่าไม่ขาดสาย ที่แรกเนี่ย ที่ศรีลังกาให้การอุปสมบทภิกษุณีจากสามเณรีค่ะ เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยทั้งประเทศเลยมีทศศีลมาตาทศศีลมาตาก็คือผู้หญิงที่ถือศีล10เขาก็อนุโลมว่าถือศีล10เนี่ยก็เท่ากับสามเณรีนั่นแหละบวชเป็นภิกษุณีได้ก็ปฏิบัติอย่างนั้นเรื่อยมาจนปัจจุบัน แต่ว่าพวกเราที่ไปบวชจากศรีลังกาเดิมก็บวชจากสามเณรีแล้วก็เป็น ภิกษุณีแต่ต่อมาเมื่อมาถึงเมืองไทยเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ในเมืองไทยสอนว่า ทำให้ถูกต้องไหนๆจะเริ่มต้นแล้วทำให้ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนของการเป็นภิกษุณีที่ถูกต้องตามพระวินัยที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ก็คือ ต้องเป็นสิกขมนาอย่างน้อยที่สุด2 ปี ล่าสุด คณะภิกษุณีสงฆ์ของวัดเรานะคะได้ไปกราบ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ซึ่งท่านเป็นผู้ รักษาการสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันที่วัดปากน้ำ ท่านก็พูดประเด็นนี้เลย ท่านบอกว่าเป็นภิกษุณีนี่ยากนะจะต้องเป็นสิกขมนาก่อน2 ปีแล้วก็จะต้องบวชในสงฆ์2ฝ่าย หลวงแม่เอง กราบเรียนท่านว่าเราทำอย่างนั้นนะคะเราได้บวชสิกขมนา2 ปีนะคะแล้วก็ อุปสมบท โดยที่ ฝ่ายพระภิกษุณีสงฆ์เนี่ยเข้ามาช่วยในการถามบริสุทธิ์นะคะให้ผู้ที่ขอบวชเนี่ยบอกอันตรายิกธรรมได้เสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปสู่พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ให้ อุปสมบท การอุปสมบทนั้นชัดเจนนะคะว่ากระทำในภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียวค่ะตามพระบาลีว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้ที่จะไปเวียดนาม ที่เวียดนามเนี่ยทีแรกเขาจะส่งสามเณรีมาร่วมบวชกับเราเป็นภิกษุณีเลย การอุปสมบทที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้า เราชัดเจนว่าเราจะบวช สิกขมนาคนไทย นะคะขึ้นเป็นภิกษุณีไม่ได้บวชมาจากสามเณรี เพราะฉะนั้นท่านก็เลยมาร่วมกับเราไม่ได้แล้วหลวงแม่ก็พยายามอธิบายให้ท่านฟังว่าในพระบาลีว่าอย่างนี้นะ ปรากฏว่า ภิกษุณีสงฆ์ของเวียดนามนะคะยินดีที่จะรักษาพระธรรมวินัยยินดีที่จะก้าวไปพร้อมๆกับภิกษุณีสงฆ์ในประเทศไทย ก็เลยนิมนต์หลวงแม่ให้ไปช่วยนอกจากไปช่วยรับกฐินแล้วนะคะก็ให้ไปร่วม ประกาศสิกขมนาให้เขาบรรดาสามเณรีที่จะก้าวขึ้นมาเป็นภิกษุณีต่อไปเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในฐานะสิกขมนาอีก2 ปีโดยที่เมื่อหลวงแม่บวชให้เขาแล้วเนี่ย ก็จะมอบหมายพระอาจารย์ของเขาซึ่งจริงๆแล้วพระอาจารย์ของเขาเนี่ยพรรษามากกว่าหลวงแม่1 พรรษาด้วยซ้ำให้ท่านได้ดูแลอบรมฝึกฝนกันเองอีก2 ปีต่อมาท่านอาจจะจัดการอุปสมบทที่เวียดนามหรืออาจจะมาจอยกับเรานะคะอาจจะมาร่วมกับเราเพราะว่าปีหน้าณวันที่ 22 พฤศจิกายน 2558 ที่วัด Songdhammakalyani เราก็จะมีการอุปสมบทภิกษุณีสงฆ์ค่ะประกาศล่วงหน้าไปนะคะให้ญาติโยมได้โมทนาบุญ กำลังวังชาที่มีอยู่เก็บออมเอาไว้เพื่อว่าเราจะได้ร่วมในการอุปสมบทพระภิกษุณีสงฆ์ที่เมืองไทยเองที่วัดเราเองนะคะที่วัด Songdhammakalyani วันที่ 22 พฤศจิกายน 2558 ขอเจริญพรค่ะ